ผมยังจำคืนนั้นได้ดี ตีสามกว่าๆ ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะประตูถี่ๆหน้าบ้าน คล้ายคนแก่ไม่มีแรงเคาะซ้ำๆ ผมเปิดประตูออกไป ก็เจอชายแก่หลังค่อม ยืนสั่นเทาอยู่ใต้แสงไฟสลัวๆ ขอ ขอเข้าไปหลบหน่อยได้ไหมหนุ่ม แกพูดเสียงแหบพร่า ผมจำได้ทันที แกคือตาโช่ง เพื่อนรักของไอ้ถิ่นที่เพิ่งตายไปเมื่อเดือนก่อน ผมถามแกด้วยความตกใจ ตาโช่งมาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ครับ แกไม่ตอบแต่ยื่นห่อผ้าเก่าๆให้ผม ทิน ทินฝากไว้ให้เอง ว่าแล้วแกก็เดินหายเข้าไปในความมืด ผมรีบแกะห่อผ้าดู ข้างในเป็นพระเครื่องเก่าๆ ผมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เพราะพระเครื่ององค์นี้เป็นองค์เดียวกับที่ไอ้ทินใส่ติดตัววันเกิดอุบัติเหตุ แล้วตาโช่งมาได้ยังไง ในเมื่อเขาบอกว่าไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายเดือนแล้ว หรือว่า